สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นตัวชุดประชุมดิจิทัลอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ DIVAAUDIO นะครับรุ่น ดี เอ หนึ่งพัน VCU ถ้าทุกคนเคยดูคลิปเก่าๆแล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่รุ่นนี้จะแตกต่างกันก็คือมันสามารถโหวตได้ แล้วก็สามารถต่อกล้องได้ด้วย เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องควบคุมนะครับหนึ่งเครื่องแล้วก็ตัวนี้จะมีไมค์ประธานนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับตัวนี้คุณสมบัติหลักของมันก็คือสามารถต่อตัวไมค์ประชุมได้ถึง หกสิบ เครื่องนะครับ แล้วก็สามารถต่อขยายได้เพิ่มอีกเป็น สองร้อยห้าสิบ เครื่อง อันนี้อาจจะต้องมีชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ โอเค เราพูดกันทีหลัง ต่อมาเราผมจะมาแนะนำว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีฟังก์ชันทำงานอะไรบ้างครับ ฟังก์ชันการทำงานนะครับอันนี้ครับ เป็น touch screen นะครับ โอเคครับ ตรงนี้คือฟังก์ชันนะครับ เป็นโหมดการประชุมนะครับ ก็จะมีหลักๆทั้งหมด หก โหมดนะครับ เป็น iLimit iApply FIFO See Only L Time Free Number of Speaker นะครับ ก็คือจะเป็นการกำหนดไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับ ได้สูงสุดถึง หก เครื่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันการตั้งค่า ไอ ดี นะครับของเครื่องไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับ สามารถเข้ามากำหนดได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น ไอ ดี ก็คือแต่ละเครื่องก็คือจะไม่ซ้ำกันนะครับ มากำหนดตรงนี้นะครับ System Volume เป็นฟังก์ชันในการตั้งค่าความดังของ volume ของตัวไมค์นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันนะครับ Unit Setting นะครับเป็นการตั้งค่าของตัวไมค์ชุดประชุมนะครับ อย่างเช่น Screen Saver นะครับก็จะมีการให้เลือกรูปแบบ Screen Saver ได้คือ หก แบบ แล้วก็เป็นนี่ค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดไมค์ด้วยเสียงนะครับ System Setting นะครับ ตรงนี้จะเป็นการทดสอบไมค์ว่าแต่ละไมค์สามารถใช้งานได้เป็นปกติหรือไม่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นฟังก์ชันการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็ฟังก์ชันในการ Restore นะครับ Factory แล้วก็เป็นการตั้งค่า Wi-Fi แล้วก็อันนี้เป็นการตั้งค่า Date Time นะครับ วันที่แล้วก็เวลาของเครื่องนะครับ ต่อมานะครับเป็น Camera Setting นะครับ เป็นฟังก์ชันในการตั้งค่า Preset สำหรับกล้องประเภท พี ที แซด นะครับ System Information นะครับ เป็นการบอกสถานะการตั้งค่าที่เราตั้งเอาไว้ครับของตัวเครื่องนะว่ามีอะไรบ้าง ต่อมานะครับ หากเราปัดขวาหน้าจอนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างในการตั้งค่าในการโหวตวิธีการใช้งานหรือการตั้งค่านะครับ ผมจะอธิบายต่อจากนี้นะครับ โอเคครับ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลที่สำหรับเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ แล้วก็เปิดไฟล์เสียงผ่านบลูทูธได้ แล้วก็สามารถ record ได้ด้วยครับ ฟังก์ชันโหวตนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเครื่องนี้เลย ตัวนี้จะมีปุ่มให้เลือกนะครับ มี Sign in มีโหวตแล้วก็มี Election นะครับ เราจะเริ่มโหวตในการเข้าที่ปุ่ม Sign in ก่อน อันนี้ก็คือได้สูงสุดนะครับ สามสิบ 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 เสียงนะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราจะมาเริ่ม Sign in ก่อนว่าจะมีใครที่จะโหวตบ้างนะครับ โดยการที่เข้ามาที่ปุ่มนี้ครับ Sign in Start เมื่อเข้ามาปุ๊บ ตรงหน้าจอของไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับ ก็จะมีปุ่ม Attend นะครับ ถ้าเรากด Attend ก็หมายความว่าเราเลือกที่จะโหวต เป็นผู้เข้าร่วมที่จะโหวตนะครับยกตัวอย่างอันนี้ เท่ากับ สอง ท่านนะครับ มาดูที่หน้าจอหลังจากที่ sign in N แล้ว เราจะเห็นว่าหน้าจอจะขึ้นคนที่จะเข้าร่วมโหวตครับมี สอง ท่าน จากนั้นเราสามารถ re-sign in ได้ก็คือถ้าเกิดมีผู้ร่วมประชุมเข้ามาเพิ่มนะครับ เราจะสามารถ re-sign in ว่าจะมีใครเข้ามาโหวตได้อีกหรือเปล่า หลังจากที่เราโอเคแล้ว confirm แล้วนะครับ ก็กด back คราวนี้เราจะสามารถโหวตได้แล้วครับ เลือกเข้ามาที่โหวตโหวต start นะครับ ที่หน้าจอของไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับ จะมีปุ่มให้เลือก สาม ปุ่มนะครับ มี yes มี no แล้วก็มี abstain นะครับ yes ก็คือเห็นด้วย no ก็คือไม่เห็นด้วย abstain ก็คือไม่ออกเสียง สมมุตินะครับ คนหนึ่งโหวต yes อีกคนหนึ่งโหวต abstain นะครับ กลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ ถ้าเกิดโหวต N อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปของผู้ร่วมโหวตนะครับ ที่โหวตเข้ามา ก็จะมี yes หนึ่ง ก็คือมีตกลงใช่หนึ่ง แล้วก็มีไม่ออกเสียงอีกหนึ่ง โอเคครับ ต่อมาผมจะมาแนะนำพอร์ตที่อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็คือพอร์ต เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต แปด pin สี่ พอร์ตนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เรามีเราไม่ได้ใช้กับพอร์ตนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นพอร์ตสายแลนตัวนี้ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับไมค์ประชุม แต่ละช่องสามารถเชื่อมต่อไมค์ประชุมได้ สิบห้า เครื่องครับ ตรงนี้เลยทั้งหมดสามารถเชื่อมต่อได้ หกสิบ เครื่อง ส่วนนี้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ out ตัวนี้เป็น mix out แล้วก็นี่ line in line out นี่เป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ ไว้เชื่อมต่อกับเครื่องควบคุมกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า แล้วก็ อาร์ เอส สองสามสอง ครับ ส่วนนี้เป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง สำหรับเชื่อมต่อกับกล้อง แล้วตรงนี้เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ สี่ พอร์ต แล้วก็มี out หนึ่ง พอร์ตครับ ต่อมานะครับผมจะมาแนะนำไมค์ประธานแล้วก็ไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับ ข้อแตกต่างกันก็คือไมค์ประธานเนี่ยจะมีปุ่มตรงนี้มันจะสามารถควบคุมการพูดการตัดเสียงของไมค์ผู้ร่วมประชุมได้ และสามารถใช้ร่วมกับฟังก์ชันต่างๆ ในการพูดได้ครับ หน้าจอ touch screen นี้ครับสามารถเลื่อนมาทางนี้ได้ครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในการ service ต่างๆ มีทั้งขอกาแฟขอโน้ตแล้วก็เรียกงานบริการนะครับด้านหลังของไมโครโฟนนะครับ ก็คือตรงนี้จะมี สอง พอร์ตครับ พอร์ต แปด pin หนึ่ง พอร์ต แล้วก็พอร์ตสายแลนหนึ่ง พอร์ต เอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องควบคุมครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาในช่องทางติดต่อที่ผมโชว์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปสอบถามรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ให้ช่องทางของ AUDIOCITY นะครับ แล้วก็ยังไงพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ